สวัสดีค่ะทุกคน มาพบกันกับช่องเจ้านายกระต่ายน้อยนะคะ มื้อนี้ก็สิมาอัปเดตกระต่ายของเราค่ะ ในการผสมพันธุ์ค่ะ ผสมแล้วบ่ติดเนาะค่ะเนาะ สรุปว่าบ่ติดค่ะ อันนี้ลูกๆ เขาก่อน เบิ่งลูกๆ ก่อนค่ะ นี่แหละค่ะ ผลของการกินผักบุ้ง เบิ่งหน้าเบิ่งตาดูค่ะ เป็นตาขายออกบ่ค่ะนี่ มอมแมมเหลือเกิน นี่แหละค่ะ ผลของการกินหญ้าสดค่ะ แล้วก็ไว้ในกรง เลี้ยงไว้ในกรงแบบเนี้ยค่ะ มอมแมมค่ะ ขายบ่ออกแน่ๆ เลยหน้าตาแบบนี้ แน่ๆ เลยค่ะ เอฟซีท่านใดฮู้จักวิธีทำความสะอาดบ่คะ ทำความสะอาดกระต่ายน้อยนี่ค่ะ เบิ่งดูค่ะ เปื้อนมากๆ เลยค่ะ นี่ เพิ่นมาออกิน ถ้ากินผักบุ้งค่ะ ถ้ากินผัก ถ้ากินอาหาร เข้าไป ไปเบิ่งแม่ของเขาค่ะ ผสมไว้บ่ติดเนาะค่ะ สรุปว่าบ่ติดทั้งสองโตค่ะ ก็สิได้ผสมใหม่ แต่ว่าผสมตอนแรกอะค่ะ คอกเด็กน้อยนั่น คือว่าปล่อยไว้ด้วยกันเลยค่ะ กับตัวผู้ จนถึงวันคลอดค่ะ ถึงจะแยกออกตัวผู้ แต่ว่าตอนนี้ผสม จับผสม จับผสมครั้งสองครั้ง ก็เอามาไว้ต่างหาก ก็แยกโตไผโตมันค่ะ ก็เลยบ่ติดค่ะ สงสัยจะต้องได้กลับไปเฮ็ดวิธีเก่า คือว่าขังรวม อยู่กับตัวผู้จนถึงวันคลอดนะคะ ถ้าแยกผสมครั้งสองครั้ง ครั้งสองครั้งสิบ่ติดเด้อค่ะ ผู้ใดติดก็ดีไปเนาะค่ะเนาะ แต่ว่ากระต่ายของเราสรุปว่าบ่ติดเด้อค่ะ ผสมเอาออก ผสมเอาออกแบบนี้ มีทางเดียวก็คือว่าขังไว้เลยค่ะ รวมกันเลยกับตัวผู้ค่ะ ถึงจะติดเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดมาสองวิธีสามวิธีแล้วค่ะ ขังไว้คืนหนึ่ง เอาออกมาก็บ่ติดคือเก่าเนาะค่ะ สรุปว่าเราต้องขังไว้จนกว่าแม่เขาจะคลอดค่ะ นั่นล่ะค่ะ ก็คือว่าวิธีที่ดีที่สุดเนาะค่ะเนาะ สำหรับวิธีผู้ใดที่ผสมเทื่อสองเทื่อติดก็สุดยอดเลยค่ะ ดีมากๆ เลยค่ะ แต่ว่ากระต่ายของเรานี่ติดยากอีหลี เอามาทำวิธีที่เพิ่นแนะนำทางยูทูบเนาะค่ะเนาะ ว่าผสมเทื่อสองเทื่อ หรือไม่ก็ผสมข้ามคืนจั่งซี้เนาะค่ะเนาะ เพิ่นว่าจะติดเนาะค่ะ ก็เลยมาผสมเบิ่ง ก็บ่ติดเนาะค่ะเนาะ ก็สิได้ขังรวมกันกับตัวผู้คือเก่าล่ะค่ะ ค่ะ มื้อนี้ก็ส่ำนี้แหละเนาะค่ะเนาะ มาอัปเดตวิธีการของการผสมแบบผสมครั้งสองครั้งจั่งซี้เนาะค่ะ แบบว่าบ่ได้ผสมแบบขังไว้รวมกันค่ะ มันบ่เป็นผลค่ะ เราต้องขังรวมกันนะคะ จั่งสิติดให้ค่ะ แล้วก็ขอคำแนะนำทำความสะอาดกระต่ายน้อยแหน่เด้อค่ะนี่ จักสิเฮ็ดจั่งใดค่ะนี่ อาบน้ำแล้วก็เป็นคือเก่าค่ะ เปื้อนคือเก่า แต่ว่าให้เขากินหญ้า กินข้าวผักบุ้งนะคะ เขาชอบกินผักบุ้ง ก็คือว่าให้กินข้าวผักบุ้งเลย ขังไว้ในกรงเลยค่ะ บ่ได้ขังปล่อยนี่ เบิ่งดูค่ะ ค่ะ สำหรับมื้อนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้เจ้านายกระต่ายน้อยเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ